ไปตามมาแล้วไปตามมาแล้ว สวัสดี
อืม
ฮะไปเล่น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 ของเล่น ไปเล่น ไปเล่น ไปเล่นอยู่โลตัสสนุกไหม สนุกสิสนุกสนุกถึงดวงจันทร์เลยค่ะไปตาม
โอ้สนุกถึงไหนนะ
สนุกถึงดวงจันทร์เลย
ดวงจันทร์เลยเหรอสนุกถึงดวงจันทร์เลยเหรอ
ก็ถึงดวงจันทร์
อืม
ไปตาม เริ่มเริ่มแล้วนะหนึ่ง สอง สาม
อึ๊บเออเออระวังระวังระวังค่ะระวัง
นะ
อ่ะพร้อมไป
โอ้ โห
เห็นไหมเดี๋ยวก็ทำได้ลูก
พ่อยาดาปั่นไป
อืม อ่ะรอก่อนอาจารดาไปชิดตรงนู้นลูก
อ้อไปแล้วนะคะ
โอเคอ่ะรอก่อนแป๊บหนึ่งรอก่อน
ลุงเอ
เอาพร้อม พร้อมมาเลย
สามสองหนึ่งไป ฉันสั่งเด้อ
เอามาทางนี้มาทางนี้ปั่นมาปั่นมามาหาป้าป้านี่ ปั่นมา ไปก่อน อ่ะ <laughs> เห็นไหมได้ยินไหมได้ยินไหมลูก ได้ยินไหม
ได้ยินอะไร
ได้ยินว่ามีรถได้ยินไหม เมื่อกี้ป้าป้าบอกอะไรไงว่าให้ปั่นให้ปั่นมาหาป้าป้า อืม
ก็ปั่นมาอยู่
อืมแล้วทำไมต้องออกไปทางนู้น
ไม่ไม่ก็ก็หนูทำค้างไง
เออ อ้าวไปไปไป
ไป let's go ยาดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพร้อมที่จะหนึ่งสองสามแล้วยังจ้าเดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสามไป อย่าไปเนี่ย แล้วแล้วเด็แล้วแล้วเด็ ถ้าจักรยานอย่างนี้มันปั่นได้เร็วอ่ะ ไอ้ชอบดูฟังไหม เอ้ยยาดาเธอตุงตัวแข็งเกิน เบ้
อ่าวนกลับมาค่ะ
ขับรถขับรถขับรถบึ้นบึ้น แค่เดี๋ยวจะตามไปตามให้ไปเยอะเลย ยาดาเครื่องสั่นเลย เร็วๆค่ะ อะไร
ไอ้ไม่ไม่ไม่ไรไม่ไรลูกไม่เป็นไรอิง เออเจ้าชื่ออิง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  ชิดก่อนมีมอไซค์มาเอาชิดแพงลูก อืมไป อ่าพร้อมพร้อมอิงมานี่ มานี่ลูกมา มานี่ค่ะ
น้ำลายเหยใส่เลย
มานี่มาอิงมา
น้ำลายใส่ขา
อืม
เออน้ำลายใส่ขาไปเถอะ
นั่งลงนั่งลงอิงนั่งลงนั่งลงนั่งลง ไปปั่นต่อเลยค่ะไป
เฮ้ยมันวิ่งตามญาดาใช่มันวิ่งตาม
ใช่ค่ะ
อะไร